ครับสวัสดีด้วยนะครับ ผมอยู่ผมช่องน้ำX2นะครับ วันนี้ผมจะทำหมูผัดพริกแกงนะครับ มาดูกันเลย เราจะหุงข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าข้าวยังไม่หุงข้าวเจ้า เฮ้ยอันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าครับ
เอาข้าวเหนียวไหมครับผม
ข้าวเหนียวมันหุงไม่ได้หรอกหุงข้าวเจ้าตัว เยอะเกินเยอะเกิน เอาอีกเออพอ
ผมใส่น้ำให้เต็ม
ล้างข้าวก่อนล้างข้าว
ล้างข้าวทั้งสองครั้ง
พอแล้ว
แล้วก็ใส่น้ำอีกว่ะ แล้วค่อยหุง
ใส่น้ำไปหุงเลย ไม่เอาน้ำกินเอาน้ำกิน นี่น้ำกินในถัง
ล้างอีกรอบเลยทั้งนั้น
เอาหม้อเข้ามาใส่ตัว
เอาน้ำให้ท่วมข้าวอย่างเดียวเลยนะครับ พอ
อีก
เอา
หนึ่งข้อ หุงข้าวเขาบอกว่าอะไรนะ
ให้ใช้หนึ่งข้อ
วัดจากข้าวขึ้นมาหา ไม่ใช่วัดจากพื้นหม้อ
ก็หนึ่งข้อแล้วไง
อันวัดจากพื้นหม้อเอาสองข้องั้น เอาสองข้อเปิดน้ำให้อีก
สองข้อนิ้วกลาง
พอ วัดดูสิ
เรียบร้อย หุงข้าวเลย มันกดตรงไหนอ่ะไม่เคยหุงข้าวอ่ะ
เอากดตรงไหนล่ะ
แม่กดตรงไหนอ่ะ
ลองกดดูกดปุ่มไหนได้
แม่ หุงข้าวกดปุ่มไหน
บนสุด
บนสุดอ่ะ
แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นไหม มันก็ปกติ ก็ต้องกดด้านล่าง
คุ มันเขียนว่าคุ แล้วก็มาสับหมูเพราะหมูแค่นี้มันไม่พออันนี้ไก่หรือหมูนี่
เก็บข้าวก่อน
อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นไก่แล้วนะ
หมู
ไก่ หมูก็หมูเว้ย
สอง
ต่อไปเราก็มาสับหมูเลยนะครับ สับหมูให้มันแหลกเลย ว้าไปตอนสับหมูเสร็จเลย ต่อไปเราก็เอาหมูใส่ถ้วยเลยนะครับ อันนี้สับมานานแล้วอันนี้สับมาใหม่ เดี๋ยวไปเอาถ้วยใหญ่กว่านี้ก่อน ไม่พอ มันต้องใส่ส่วนผสมเยอะ แป้งมันมีไหมอะแป้งกรอบ ก็น่าจะมีทุกอย่าง
ไม่ต้องใส่
ล้างมือก่อนเลยครับ มันไม่สะอาด
โดงเอาโทรศัพท์มาเก็บ
แล้วก็ทำการล้างมือเรียบร้อย แล้วก็ใส่ไข่
เอาโทรศัพท์มาเก็บ
ต่อไปเราก็ใส่พริกแกงนะครับพริกแกงอยู่นี่ผมใส่ไปแล้ว แล้วก็กระเทียม สองหัวมีแค่นี้แหละ ใครอยากตำกระเทียมก็ตำเอา ผมใช้อันนี้เอา ใส่กระเทียม แล้วก็ขยำเลย แล้วก็ขยำเลยนะครับ ต่อไปแล้วครับ เราก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี้ใช้เกิดประโยชน์น้ำตาลจากแบบก๋วยเตี๋ยว แล้วผงชูรส เกลือ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำปลา แล้วน้ำมันหอย พอ แล้วก็นี่น้ำปลา แล้วขยำ
สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาพบกับคุณครูอีกในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่4ครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการหามวลและปริมาตรนะครับพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วไปดูกันเลย
แล้วก็ปั้นเลยนะครับ แล้วก็ทอดลงทอด
มวลของวัตถุที่มีอยู่ในวัตถุที่มีค่ามวลตลอดเวลา
ให้เนื้อสัมผัสมันเข้ากัน
วัตถุใดมีเนื้อสัตว์มากจะมีมวลมาก และถ้าวัตถุใดมีเนื้อสัตว์น้อยวัตถุนั้นก็จะมีมวลน้อยตามไปด้วยครับ
พอละ แล้วปั้น
เราสามารถวัดมวลของวัตถุได้โดยใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่าเครื่องชั่ง สำหรับเครื่องชั่งที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะครับ ก็จะมี2ประเภทด้วยกันก็คือเครื่องชั่งดิจิตอล
ปั้นเป็นลูกกลมนะครับ
แล้วก็
ใครอยากทำลูกแบนๆก็ได้อยู่
จากที่เราเรียนไปแล้วใช่ไหมครับว่าสารมี3สถานะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนหัวข้อแรกก็คือการหามวลของของแข็งก่อนเลยสำหรับวิธีการในการหามวลของของแข็งก็คืออันดับแรกเลยเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการชั่งซึ่งนั่นก็คือเครื่องชั่งหรือว่าสิ่งของต่างๆที่เราอยากชั่งในที่นี้คุณครูจะชั่งลูกแอปเปิลนะครับ
มีทอดมันป่าด้วย
2. นำของแข็งที่เตรียมไว้ไปชั่งมวล จะ
ได้กี่ก้อนครับ
อ่านค่าและบันทึกผลได้
1 2 3 4 5
ครับ
6
สำหรับลูกแอปเปิลที่ครูเอา
แล้วก็ 7 ก้อน
ไปชั่งนี้ มีมวลเท่ากับ
ได้7ก้อนครับ
150.5 กรัมนั่นเองครับ
เอาให้หมด
ว่า
เดี๋ยวเราวาร์ปไปกันเลย
150.5 กรัมนะครับ
ต่อไปแล้วก็เปิดอันนี้เลยนะครับ โอ้ขนคิ้วใหม่อะ
ไฟขึ้นอีก
เอาแค่นี้เลย เอาแค่นี้ก่อน
มันไม่ร้อน
ก่อนเดี๋ยวค่อยเทอันต่อไป ต่อไปเราก็เทน้ำมันเลยนะครับ เราก็ลืม เปิด พอ น้ำมันก็เดือดแล้วเราใส่ทีละ3ลูกด้วยครับ
นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
ทอดมันหมู โอ้ แซ่บ โอ้
หนึ่งสอง
ผมยังไม่เคยกินแบบฝีมือของตัวเองเลยแบบ
จะกินได้ไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะ ร้อน โอ้ ปิดพัดลมมันหน่อย น้องๆคนไหนที่อยากทำก็ใส่เสื้อด้วยนะครับ ของพี่มันเสื้อหนาเกินอันนี้เสื้อนะเสื้อล่องหน ต่อไปเราก็ตักเลยนะครับ อร่อยมากเลยเมื่อกี้ชิมแล้ว โคตรอร่อยเลย เราทำห้าเราทำสี่ เราทำหกลูกนะครับ
เอาออกให้หมดในหม้อ จานมาลอง ปิดแก๊สยัง
ปิด ปิดหรือเปิดเนี่ย ปิด ที่จริงเราทำผิดนะครับมันต้องเป็นแบบมันตอนแรกเราทำผิดเราเป็นวงกลมแต่อันนี้มันต้องเป็นแบน นี่ ไปกินกันเลย ข้าวเราจะไปดูข้าวที่เราหุงนะครับโอ้สุกแล้ว ถอดปลั๊กออกได้เลย นี่ ต่อไปเราก็ตักข้าวเลยนะครับ ข้าวยังแฉะอยู่เลยว่ะ
เมตรและสูง
ครับ
5 เซนติเมตร
เออได้อยู่
ให้นักเรียนหาปริมาตรของยางลบก้อนนี้ ใช่ไหมครับ และข้อสุดท้ายครูอยากจะบอกนักเรียนคนเดียวนั่นก็คือ
ตักข้าวแค่นี้ก่อน
ของเหลวต่อไปนี้
ต่อไปเรากินเลยนะครับ ถ้าทอดมันปลานี่อร่อยอยู่
รสชาติเป็นไงครับกินได้ไหม
อร่อย เผ็ด ปิดคลิปก่อนนะ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ น้ำX2ครับสวัสดีครับ